ในที่สุดก็เปิดหน้าเปิดตาให้คนทั้งโลกได้ยลโฉมกันสักทีนะคะ หลังจากเล่นตัวอยู่นานกับเจ้า All New Ford Everest ค่ะ เรียกได้ว่า Fortuner กับ Mu X เนี่ยจะได้มีคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกันสักที Ford Everest Generation ใหม่มีดีไซน์ที่โดดเด่นการออกแบบที่ทันสมัย สะท้อนถึงความดุดันแข็งแกร่ง แล้วก็มองแล้วสะดุดตามากๆนะคะ ในมุมมองใหม่เนี่ยมองว่าแบบนี้เนี่ยคือใช่เลยมาในทิศทางที่ดีที่ถูกต้องนะคะ ดูดุดันแข็งแกร่งร่วมสมัยมากๆ ไม่ใช่แค่ Everest เพียงรุ่นเดียว แต่ว่าขอนับรวมทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Ranger แล้วก็ Ranger Raptor ไปด้วยเลยค่ะ All New Ford Everest เวอร์ชันตลาดโลกนะคะ จะมาพร้อมกันทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกัน ได้แก่สปอร์ตนะคะ ไทเทเนียม แล้วก็รุ่นท็อปตัวใหม่อย่าง Platinum เบื้องต้นขุมพลังของ All New Ford Everest ตลาดโลกเนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด 4 แบบนะคะ ก็คือเจ้าดีเซล 2.0 Turbo ดีเซล 2.0 Bi-Turbo ในส่วนของดีเซล 3.0 แล้วก็เบนซิน 2.3 EcoBoost เนี่ยอาจจะต้องมารอรุ้นอีกทีนะว่าที่ไทยเนี่ยจะถูกนำมาวางจำหน่ายหรือเปล่า ซึ่งจะเปิดตัวในปี 2023 นั่นเอง เดี๋ยวจะมาสรุปข้อมูลสเปคแล้วก็ฟีเจอร์นะคะของ Ford Everest แบบคร่าวๆให้ฟัง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกเลยนะคะ จะได้ชุดไฟหน้า Matrix LED ทรง C shape นะคะ ที่นำมาใช้กับรถทั้ง 3 รุ่นเลยก็คือ Ranger Ranger Raptor แล้วก็ Everest คันนี้ อย่างที่ 2 ค่ะ ระบบปรับไฟตามองศาการเลี้ยวนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีมาให้ด้วยตามสไตล์คล้ายๆรถยุโรปที่เขานำร่องมาก่อนแล้ว อย่างที่ 3 นะคะ ชุดไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ช่วยให้ด้านท้ายเนี่ยดูดุดันนะไม่แพ้ด้านหน้า แล้วก็ช่วยให้ด้านท้ายดูกว้างมากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนของฐานล้อนะคะ จะมีความกว้างแล้วก็ยาวขึ้น 50 มิลลิเมตรเพิ่มความมั่นคงและยกระดับการขับขี่ไปอีกแบบหนึ่งสามารถขับเจ้าคันนี้เนี่ยไปได้ทุกสภาพถนนเลยนะ แม้ว่าจะเป็นถนนแบบออฟโรดก็ตาม ภายในห้องโดยสารนะคะ การดีไซน์เนี่ยจะใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ Ranger ค่ะ ซึ่งใหม่เนี่ยไม่ได้ติดอะไรนะคะ ดีไซน์เขาก็มีความลงตัวในแบบฉบับของ Ford อยู่นะคะ ในรถ PPV เนี่ยเราจะได้ Ambient Light มาด้วยนะ ก็ถือเป็นการยกระดับภายใน PPV ไปอีกขั้นนะคะ เท่านั้นไม่พอได้เบาะนั่งคนขับนะคะ ปรับด้วยไฟฟ้า 10 ทิศทาง พร้อมกับปรับอุณหภูมิแล้วก็ระบายอากาศได้ เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง ส่วนเบาะนั่งแถวที่2เนี่ยปรับได้แบบ 60 ต่อ 40 แล้วก็ปรับเลื่อนด้านหน้าแล้วก็ถอยหลังได้ด้วยค่ะ เบาะแถวสุดท้ายหรือว่าแถวที่3เนี่ยสามารถพับได้แบบ 50 ต่อ 50 นะคะ Everest คันนี้จะมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า กล้องมองภาพรอบทิศทางนะ 360 องศา รวมไปถึงหลังคา Panoramic Glass Roof นะคะ ในเรื่องของหน้าจอมาตรวัดแล้วก็จอกลางใหม่ชอบทิศทางใหม่ของ Ford มากๆนะคะ คือทั้งการออกแบบแล้วก็ดีไซน์ UI เนี่ยดูทันสมัยดูใช้งานง่าย อยากเห็นตัวจริงเลยนะคะ เห็นว่าจะเข้าไทยมาในช่วงไตรมาสที่ 3 ปี 2022 นี้นะ หรือถ้าไม่แน่นะคะ อาจจะมาโชว์ตัวในงานมอเตอร์โชว์มีนาคมนี้เลย ถือว่าถ้าได้มาจริงก็คือเซอร์ไพรส์เหล่าสาวก Ford อย่างแน่นอน ขอต่อกันที่ระบบความปลอดภัยและระบบการช่วยเหลือการขับขี่นะคะ ออปชันส่วนนี้เนี่ยก็ให้มาเยอะไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control with Stop and Go นะคะ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างอัจฉริยะ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางผสานระบบตรวจจับขอบถนน ระบบช่วยหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะ ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติขณะถอยหลัง ระบบตรวจจับรถในจุดบอด ระบบป้องกันการชนบริเวณทางแยก แล้วก็ถุงลมนิรภัยมีมาให้ถึง 9 ตำแหน่ง พูดมาทั้งหมดนี้นะคะ บอกเลยว่าสเปคถือว่าเทพอยู่นะ ดูจากภาพรวมสเปค แล้วก็หน้าตาของ Ford Everest คันนี้เนี่ยไม่รู้สึกถึงทิศทางที่ดีขึ้นมากๆนะคะสำหรับรถ Ford แล้วก็มองว่าตลาด PPV บ้านเราเนี่ยน่าจะสนุกขึ้นเยอะถ้าได้สเปคที่จัดเต็มแบบนี้ โดยอยากให้ Ford เนี่ยแก้ไขปัญหาเรื้อรังในเรื่องของเกียร์แล้วก็แอร์ให้ได้นะ ถ้าทำได้เชื่อได้เลยว่ายอดขายต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และใครที่รอชมรถคันไหนอยู่นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาเตรียมรอรีวิวให้เลยนะจ๊ะ